เป็นไงบ้างเล่น Minecraft หนุกปะ ก็หนุกดีนะคะ เล่นเรื่อยๆดี ไม่เบื่อ ขอตอบ มาแล้วแฟนผมต้องชอบแน่ๆเลยเอ้ยที่รักมาแล้วเป็นไงที่รักหมู่บ้านเราน่ารักไหมอยากทำอะไรตรงไหนตามใจชอบเลยนะเธอ เฮ้ยหยิบ TNT มาทำไม <laughs> หมู่บ้านกู ครับครับเธอน่ารักมากกูไปนอนแล้วเฮ้ยเฮ้ย เต่าทำอะไรวะนะ มันถืออะไรวะนะ เฮ้ยเต่าระวังเฮ้ย โอ้ โอ้ อะไรวะนะใช่ปะวะทุกคนมันใช่ไหม แปลกๆนะไอ้เต่าเฮ้ยถึงบ้านนาทีเอาล่ะเธอเดี๋ยวกลับบ้านก่อน อย่าลืมเอาของที่ฟาร์มมานะไปเก็บด้วยแล้วกันเอาล่ะเดี๋ยวนอนก่อน ทำไม
อะไรต้องมาวางนอนเตียงใกล้กันด้วย นอนคนเดียวดีกว่า
คือ
นอนก่อนนะคะ
<laughs> กูโดนเกลี